ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิกันโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะหลับตาเบาเบา,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนขร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นใหสะอาดบริสุทธิ์ผองใสใกลกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาะเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง แล้วก็ทำใจของเรานะให้ใสๆให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้ใจของเราบริสุทธิ์ผ่องใสใจใสใใจเย็นเย็นนะจ๊ะ้งจากวันนี้เป็นวัน เราปะกอบพิธีไหว้คกรว,วิชาธรรมก,กายคือไหว้ครูพระต้นวิชาคือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาณที่ท่านได้สละชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพัน โดยตั้งสัตยาธิฐานว่าถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าบรรลุก็จะไม่ลุกจากที่จะยอมตายทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาแด่พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ตอนที่เราจะประกอบพิธีไหว้ครูวิชาธรรมกายเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนครวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือจำไม่ง่ายว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องให้รู้ทุกคนนึกน้อมภาพเด็กคนลุงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ จะเป็นภาพที่เราคุ้นเคยก็ได้หรือว่าเด็กหลงปู่ที่เป็นองค์ทองคำที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี้นะจ๊ะให้นึกน้อมท่านด้วยจิตที่เป็นความเคารพเลื่อมใสเธอทูนบูชาในองค์ท่าน เระคองให้ท่านมาสิงสถิตอยู่ที่กลางท้องของเราโดยให้ท่านนั่งสมาธิอันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราให้นึกถึงท่านอย่างเบาเบาสบายๆให้นึกอย่างเบาเบาสบาย ทำใจใสๆใ,ใจเย็นๆนะจ๊ะค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุมน่มๆอยู่ที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ในกลางกายของเราค่อยๆนึกอย่างสมสบาย แล้วก็น,นอมระลึกนึกถึงวันที่ท่านได้บรรลุธรรมกายที่โบสถ์วัดโบสถ์บนบางคู่เวียงจังหวัดทบุรีในกลางบรรษาที่สิองของท่านที่ท่านเอาชีวิตเป็นเทอมพัน หยุดนิ่งอย่างเดียวเมื่อท่างตั้งสติยาติฐานนะว่าทำไมได้บรรลุธรรมี่พระสมมทธเจ้าบรรลุก็จะไม่ลุกจากที่นะท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวนิ่งอย่างสบาย,บยตั้งแต่ ตอนหัวค่ำเลื่อยไปถึงตอนดึกใจท่านปล่อยวางในทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรที่นอกเหนืออย่างนี้คือไม่ได้คิดอะไรเลยปล่อยใจให้โล่งว่าง อ่อนคลายไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลยเมื่อใจของท่านไม่ผูกพันต่อคนสัตว์สิ่งของใจของท่านกันกน,นิ่งไปเรื่อยๆค่อยๆโล่งว่า ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็ปรุงใจของท่านให้ค่อยๆหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างสบายสบายโดยไม่ติดข้องกับสิ่งใดเลยใจมีแต่ใสๆเยือกเย็นพอถูกส่วน ใจของท่านก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในเหมือนหล่นจากที่สูง้าการนิ่งไปอย่างเดียวพอตกศูนถึงที่สุดก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ แราวกฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นดวงที่ใสบริสุทธิ์เราเดดเพชรโลกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันตะวันใสายเย็นมันแสงจันร์ทในคืนมันเพ็ญปรากฏเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสุขและความบริสุทธิ์ความสุขที่ไม่มีประมงก็บังเกิดขึ้นกับท่านความบริสุทธิ์ ของใจที่กิ่งเกลีง่งนไม่ยึดติดอะไรเลยโล่งวางใสๆความสุขความบริสุทธิ์นี้ก็มาพร้อมกับดวงธรรมใสๆอยู่ในกลางกายค่อนคืนแ้นก็ได้บรรลุธรรมตรง แล้วทางการลำพึงว่ามันยากอย่างนี้เองต้องเห็นจามคิดรู้เนี่ยรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันนิ่งอย่างเดียวจึงจะบังเกิดขึ้นแล้วทางก็รรักษาดวงธรรมนั้นต่อไปอีกนิ่งกับไปเรืเ่อย นั่งในกลางดวงธรรมใสๆจนกระทั่งผ่านดวงธรรมในดวงธรรมกายในกายเห็นกายในกายท,าท,าท่านซ้อนกันอยู่กระทั่งไปถึงกายธรรมเห็นกายธรรมบังเกิดขึ้น เป็นองค์พระแก้วใสใสเกตด,ดอกบวัวทูมในอริยาบทสมาธิงามไม่มีที่ติเลยแา้าจังก็รู้แจ้งจากการเห็นแจ้งนั้นว่านี่คือธรรมกายธรรมกายนี่แหละที่พระสมมุติเจ้าท่านได้บรรลุ แล้วทั้งกันนิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆหยุดนิ่งอย่างเดียวในกลางกายธรรมนั้นไปเรื่อยๆใจแท้ก็ยิ่งใสยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจอยู่ตลอดเวลากลายธรรมก็ยิ่งชัดใสแจ่มกระจา่างกลางกาย กระทั่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่านคือท่านเป็นธรรมกายแล้กายธรรมก็เป็นท่านเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นองค์พระแก้วใสๆเกตดอกบัวตูมรประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในอริยบทสมาธิอยู่บนแผ่นชานใสใสใจจั้งกัดใสหนึ่งอย่างเดียวจนถึงเชา้ามีความสุขมากเลยมีความสุขกันทั้งคืนเลย วันนั้นคือวันขึ้นสิบพ่าคำเดินสิบกลางบรรษาที่สิบสองท่านอายุของท่านกับประมาณสาสบสามปีเพราะฉะนั้นวันนี้มาบรรจบอีกวันหนึ่งเราได้ทราบซึ่งในพระคุณท่านอย่างยิ่งเราจะได้ปฏิบัติบูชา ก่อนที่เราจะประกอบพิธี่วครูวิช,ชาธรรมกายะฉนนั้นจะบูชาท,ท่านหรือที่เรียกว่าปฏบิบัติบูชาเนี่ยก็ต้องทำตามท่านท่านทำอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้นท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและการนิ่งอย่างเดียวเราก็ต้องทิ้งทุกอย่าง ลอยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวคือใจจะทใไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใๆดๆทั้งสิ้นในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายให้ใจเก่งเกลี้ยงใจใสใสใจเย็นเย็นแล้วก็นิ่งอย่างเดียวนิ่งๆนุ่มๆที่กลางกาย นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชาคือท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นทำไปเรื่อยๆเยมื่อท่านบรรลุธรรมกายเราก็จะต้องบรรลุธรรมกายให้ได้สักวันหนึ่งวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่ลูลทุกคนได้ ตั้งใจที่จะมาบูชาท่านเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเวลาที่เหลือให้เลือทุกคนประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,งนมนมคิดเสรกลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวเราจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ